สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่คาราบีครับผมมื้อนี้ผมจะมาซื้อหอยใหญ่ครับมื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะเบิ่งบรรยากาศที่คาราบีครับอยู่ที่ฮานาโรครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปซื้อหอยกันครับผม ไป ของก็เยอะแยะมากมายนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ในห้างนะครับ จะนำหาหอยใหญ่นะครับผม ตอนนี้นะครับผมเดินทางมาถึงที่แผงหอยแล้วนะครับผมเรามาเบิ่งกันว่ามื้อนี้จะมีหอยบ่ครับ โอ้โฮ หอยครับเยอะแยะเลยครับผม โอ้โฮสดๆเลยครับผม 3,900 นะครับอื้อฮือ จัดหนักเลยครับ หอยหลายแฮงครับพี่น้องครับป๊าดโธ่ 3,900ราคาเดียวกันครับผมเดี๋ยวจัดสัก4แพ็คนะครับผม โอ้โฮสุดยอดครับ ป๊าดหอยใหญ่ครับผมหอยใหญ่ครับมื้อนี้จัดไปเท่าใด5แพ็คเลยครับ อื้อฮือจัดเต็มคาราเบลครับ ตำน้ำจิ้มส้มๆใส่แซ่บๆครับพี่น้องครับป๊าดหอยใหญ่สุดยอดครับ ตอนนี้ก็ได้หอยเป็นที่เรียบร้อยนะครับอื้อฮือมาเบิ่งหอยครับพี่น้องครับ อย่างใหญ่เลยโอ้โฮสุดยอด มื้อนี้เรามาเที่ยวห้างนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งบรรยากาศนะครับว่าเป็นจั่งใดกันแหน่ครับผม ของเยอะแยะมากมายครับผม จัดหอยไป5แพ็คครับผม เยอะแยะเลยตำน้ำจิ้มส้มๆตอนนี้นะครับผมมาเจอเส้นข้าวปุ้นครับผม สิซื้อข้าวปุ้นไปเฮ็ดไอ้ตำซั่วแหมไปเฮ็ดข้าวปุ้นแหมครับผมมาเบิ่งว่ามันเป็นใด นี่ครับเส้นข้าวปุ้นแห้งครับเส้นข้าวปุ้นเกาหลี ครับเดี๋ยวเราจะไปเดินหาตู้ไอติมนะครับเอาไอติมไปกินนะครับหน้าร้อนกินไอติมแซ่บๆครับผม โอเคเจอตู้ไอติมแล้วครับ ครับเราจะเอาไอติม อื้อฮือ จัดเต็มคาราเบลครับ สองรสนี่แซ่บๆพี่น้องครับ ไอติมนี่ถูกใจ จัดไปครับ จวด โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ของครบแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันนะครับเดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับผมตำน้ำจิ้มเปรี้ยวๆกินกับหอยแครงครับผมไปเจอกันที่บ้านครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็จ่ายเงินเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หมดไป 33,000 นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมครับ ไป 30,000 โอเคครับผม เจอกันที่ห้องครับ เดี๋ยวเจอกันที่ห้องนะครับ ตำน้ำจิ้มส้มๆ ใส่นะครับผม